จะไปไหน
เราไปร้องเพลงกับแม่
แม่ไหนแม่ไม่ได้ไปกับลุง แม่ให้ไปเหรอ ขออนุญาตแม่ก่อนไป
ไม่ให้ไปนะ
จะไปกับใครอ่ะแม่ไม่มาแม่ไม่ไปนะ ลุงจะไปได้ไหมล่ะ แม่ไม่ไปแม่มีไปคนเดียว ไปกับลุงไง
ไปกับแม่
นี่ไงไปกับลุงอ่ะ
ไปกับแม่
อ๋อแม่ไม่ไป
แม่ให้ไป
แม่ไม่ให้ไป
ให้ไป
แม่อะไร แม่ยังไม่ได้พูดเลยว่าให้ไป
แม่บอกว่าให้ไปกับลุง
อ๋อแล้วจะทำอะไรไปกับลุงไปร้องเพลง อ๋อทำไมวันนี้ถึงอยากไปกับลุงคะ
อยากไปหาป้านุ้ย
ป้าหนุ่ยไม่ได้ไปงานนี้ ไปคนละงาน
เหรอ
แล้วกลับมาก็เจอกันนะครับ บ๊ายบายเลย จุ๊บจุ๊บ ไปอยู่กับอ้อมนะ แล้วลุงกลับมาหา บ๊ายบาย เอ๊ะ แล้วระบาดสู้คนอยากไปนำ ให้ได้บาคันลุงไปเนี่ยอ๋อ โอ้ขึ้นเก้าอี้เรียบร้อย
แล้วอีกแล้วอะไรก็